คนที่มีคลื่นพลังงานตรงกันมันจะมาเจอกันเนาะไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใดหรืออยู่ในเพจอะไรก็ตาม เพราะบางครั้งที่เราไปดูคลิปของเพื่อนๆใน YouTube เนาะ ถ้าเป็นเราสนใจในเรื่องไหน แล้วถ้าจบเรื่องนี้มันก็เหมือนจะดึงมา AI จะดึงมาให้เราอะ เหมือนกันที่เราทำคลิป YouTube ทุกวันเนี้ย หลายๆคนก็บอกว่าอยากจะทำบ้าง เราก็เลยบอกว่าโอ้ลงมือทำเลย แล้วเขาก็บอกว่ากลัวคนไม่มีใครดูอะเนาะเราก็บอกว่าตอนแรกๆเราก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่เราตัดสินใจเนาะเราตัดสินใจว่าสิ่งที่เราจะลงเราก็มี จุดหมายที่ชัดเจนอะเป้าหมายชัดเจนว่าจะลงที่เป็นแบบพวกแนวสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าเราชอบในเรื่องนี้และเราก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองด้วยอยากสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกด้วยเพราะว่า เขาจะได้ดูเราเป็นตัวอย่างเนาะเพราะว่าสิ่งไหนที่เรา กลัวเราก็กลัวนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะในการที่ลงคลิป YouTube อะ เนาะว่าแต่เรา นึกถึงประโยชน์ว่าสิ่งต่างๆที่เราทำอะมันมีประโยชน์มากกว่า นะมีประโยชน์มากกว่าใช้เวลาว่างใช้ สิ่งต่างๆที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อแบ่งปันแรงบันดาลใจออกไปเราคิดอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยเริ่มลงมือทำเลยและเราก็ไม่ได้บอกญาติพี่น้องบอกว่าให้มาติดตามนะบอกอะไรเงี้ยแม้แต่นะเพื่อนร่วมงานก็ตามเนี่ยเพื่อนก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งพักเวลาทานข้าวเนาะ เขาก็ อยู่ในโหมดของเพื่อนของเขาเนาะทานข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะดูอะไรของเขา แต่เราก็จะบอกว่าเราจะทำคลิปวิดีโอนะอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็จะเนาะ คือต่างคนต่างมีจุดหมายอะเนาะ เวลาพักก็คือพักเราก็พักแต่เรา มาสังเกตดูว่าสิ่งที่เราทำอะ เราว่าสักวันหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ขอบคุณผู้ติดตามที่มาติดตามกันเนาะ800 กว่าท่านแล้วเรารู้สึกว่ามันมหัศจรรย์เพื่อนๆสิ่งไหนที่มันคลื่นตรงกันเดี๋ยวมันก็จะหากันจนเจอไม่ต้องไปบอกไปอะไรเดี๋ยวมันจะวนเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงวาระ เราก็เหมือนกันเมื่อถึงวาระของเราเราก็จะไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่แบบว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วอาจจะมาให้กำลังใจหรือมันอาจจะมา ตรง เขาเรียกว่ากับความคิดของเราที่ต้องการบางครั้ง แบบเรานึกอยากจะรู้เรื่องแบบนี้อยากจะได้คำตอบอะไรบางอย่างแต่มันก็ไม่ได้อะ แต่สุดท้ายเนาะ นี่มันก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างหรือคนบางคนที่จะมาส่งสารให้กับเราต่อ มันทำให้เราได้คำตอบว่านี่แหละคือถ้าเมื่อคลื่นพลังงานเมื่อเราแบบ <coughs> อยากได้สิ่งใดเนาะอยากได้สิ่งใดเพราะ เรา เคยได้ยินอยู่แล้วว่า สิ่งไหนที่เราต้องการเราอาจจะไม่ได้ แต่เรา ได้ในสิ่งที่เรามีพลังงานที่คู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องคนรักหรือเรื่องครอบครัวหรือทุกเรื่องความสัมพันธ์น่ะ เราจะต้องมีคลื่นพลังงานที่แบบตรงกัน เราจะได้แบบเหมือนที่เขาบอกว่าศีลเสมอกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้ก็เวลาพักที่หนังสือเล่มนี้ถือมาตลอด มี อันนี้ดีมากๆเลยเพื่อนๆ คือเราซื้อมาแล้วอ่านไม่จบ แล้วเรามาได้แรงบันดาลใจจาก เพจหนึ่งอะนะจำชื่อไม่ได้ แล้วเขาบอกว่าให้อ่านเรื่องนี้อ๋อเราก็บอกเราก็มีเรื่องนี้เราก็มีเราก็เลยไปค้นเพื่อนซึ่งอ่าน <chuckles> ที่คั่นหนังสือ ซึ่งอ่านแบบมา ซื้อมานานมากแล้วอะมาหลายปีแล้วอะน่าจะ 4-5 ปีแล้ว แต่อ่านไม่เคยจบ นี่แหละ เราก็เลยบอกว่า หนังสือคุณซื้อมาหลายเล่ม เทคนิคคุณรู้หลายอย่าง เนาะ ครูมีโค้ชเนี่ยคลิปคุณก็ไปชมหลายร้อยคลิปพันคลิป แต่ถ้ามันไม่ได้ นำความรู้หรือนำเทคนิคเหล่านั้นมาใช้ ในชีวิตประจำวันของเราอะเนาะเมื่อเจอปัญหาหรือเมื่อเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเรา มันก็จะไม่เกิดการลงมือทำมันก็จะไม่เกิดผลลัพธ์เพราะว่าเราไม่นำความรู้ที่เรามีมาใช้เนาะ สิ่งต่างๆมันก็เลยบอกว่า ถึงคุณมีความรู้ถึงคุณมีเทคนิคดีๆแบบดีเลิศเลย แต่ว่าคุณไม่นำสิ่งต่างๆสิ่งความรู้เหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็ไม่เกิดผลลัพธ์ตามที่เราจะต้องการเป็นต้องการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ต้องการที่แบบจะให้เราดีขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรแบบนี้เก่งขึ้นเนาะถ้ารู้ว่าเทคนิคการตั้งกล้องเนี่ยสมมุตินะเทคนิคการตั้งกล้อง แบบนี้นะแสงแบบนี้อะไรแบบเนี้ยถ้าเราไม่นำมาใช้มันก็จะไม่ เวลา เรามาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายวิดีโอเนาะมาบันทึกวิดีโอมันก็จะมืดๆหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้มันก็จะสว่างว่าโชคดีมีไฟอยู่ข้างบน ช่วงกลางวันก็จะไฟก็จะที่เนี้ยก็จะไม่ได้เปิดทุกดวงเพราะว่าจะประหยัดไฟด้วยเนาะ โอเคฝากเพื่อนๆนะคะคลื่นตรงกันเราก็จะได้เจอกันเนาะเราก็จะไม่ได้บอกประกาศว่าเชิญติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขกับทุกสิ่ง